อย่าพังดูด
อะไรอย่าพังดูดวะ
อย่าพูดดัง
เฮ้
หีมันดู
เฮ้ย
หูมันดี
นี่หายไม่ต้องหัวก็บางคำไม่ต้องพูดก็ได้ ก็พูดตรงๆไปเลย เออหูมันดูหูมันดินก็พูดไปสิ
มันฉอกมึงอย่าบาม
อะไรอ่ะ
มันถามมึงอย่าบอก
อ๋อ
มันเตะข้ากา
มันแต่ข้ากาม
มันตามข้าแก
เฮ้ยหูมันดี
มันดี
เออแต่ลุงอะหีไม่ดู
หูไม่ดี
เฮ้ย บอกแล้วอย่าพูดถึงหูไง เออ
เพลงแขกไงที่ดู
เออชอบฟังอยู่โรงพยาบาลฟังทุกคืน
อ่า
ลุงนี่จ้องแต่หูเลยนะครับเนี่ย
ลุงเขาเกิดมกราเขาเลยลามก นี่เอาติดตัวไว้เผื่อต้องใช้เป็นหัวหน้าคณะที่น่ารักไปขอยืมเงินเขา300,000เขาให้ผมพอผมรับเงินได้ผมจะเดินออกจากบ้านเชื่อไหมน้ำตาผมไหลเลย
ทำไมอ่ะ
เขาบอกให้ผมจอดรถทิ้งไว้ด้วย
รถมึงคันหนึ่งยังไม่ถึงในเมืองนู่น
ป่า มึงอยู่ป่า
กูอยู่ในเมือง
มึงอยู่ป่า
เอ๊
อยู่ป่าไปก่อนแล้วจะตายโหง
ทำไมอ่ะ
เฮ้
นี่ เดี๋ยวเล่าประวัติให้ฟัง
อะไร
จะเล่าประวัติให้เด็กมันฟัง
เอาไว้เล่าหน้าเมนทีเดียวนู่น
นี่พูดไร้สาระแล้ว
น่ารถโอ้โห
ไอ้หนุ่ม อยู่มา10 กว่าปีไม่ได้คุยกับใครเลยนะนี่มาเจอเองก็ดี เดี๋ยวเล่าประวัติให้ฟังเมื่อก่อนไม่ธรรมดาเนอะเฮ้ยเป็นถึงนักรบแห่งไทยเหนือใครๆก็รู้จักสู้ที่ไหนไม่เคยมีคำว่าแพ้ชื่อลุงเองต้องรู้จักแน่ๆลุงชื่อว่า
ไอ้มึงอย่าบอกมันนะถ้ามึงบอกมันจะฆ่ามึงให้ตาย เมียมึงโดนมาแล้วก็เกือบไม่แคล้วชีพจะวางวาย
เฮ้ย
อย่าบอกนะ
จริงเหรอ
อย่าบอกนะ ถ้าบอกมันแล้วมันจะฆ่ามึงตาย
จริงสิ
โธ่เอ้ยโธ่เอ้ยโธ่เอ้ยมองหน้ากูทำไมแดมแต่แดม
ไม่ร้องทำไมอ่ะ
แม่ขอ
ไอ้ขอ
แม่ก็ขอ
แม่คนไหนขอ
เจ้าภาพ
ไม่เจ้าภาพ
มึงไปขอฉากอื่นก็เขาร้องให้เขาฉากหน้าก็ได้ นู่น
อย่าพังดูด
ฮะ
อย่าพังดูด
อะไรอย่าพังดูดวะ
อย่าพูดดัง
เฮ้คำหัวนี่วะ
อย่าบิงชื่อจอก อย่าบิงชื่อจอก
อย่าบิงชื่อโจก
อย่าบอกชื่อจริง
เฮ้ ทำไมวะ
มันฉอกมึงอย่าบาม
ฮะ
อะไรอ่ะ
มันถามมึงอย่าบอก
อ๋อ
มันเตะข้ากา
มันแต่ข้ากาม
มันตามข้าแก
เฮ้ยจริงอ่ะ
หัวหน่อย
อย่าพังดูดอย่าพังดูด
อย่าพูดดังอย่าพูดดัง
หีมันดู
เฮ้ย
หูมันดี
หายไม่ต้องหัวก็บางคำไม่ต้องพูดก็ได้ ก็พูดตรงๆไปเลย เออหูมันดูหูมันดินก็พูดไปสิ
กลัวมันจับได้
มึงพูดซะชัดเลยทีนี้
อย่าพังดูด
เอ้ยนี่กูรู้แล้ว ไอ้หูไม่ต้องพูด ไอ้เวน มาซะเต็มหูเลย ต่อไป อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
มันชอบมึงอย่าบัง
เออ
ถามมึงจะ
หูเป็นไง หูมันดี
หูมันดี
เออแต่ลุงอะหีไม่ดู
หูไม่ดี
เฮ้ย บอกแล้วอย่าพูดถึงหูไง เออ
เพลงแขกไงที่ดู
เออชอบฟังอยู่โรงพยาบาลฟังทุกคืน
ลุงนี่จ้องแต่หูนะครับเนี่ย
ลุงเขาเกิดมกราเขาเลยลามก
เหมือนมึงไง ไอ้หนู
ครับลุง
เดี๋ยวพูดเลยพูดฟังเลย นักรบใหญ่แห่งไทยเหนือไม่มีใครไม่รู้จักลุงนี่นะสู้ที่ไหนมีชัยชนะที่นั่นไม่เคยแพ้ลุงชื่อว่ารา
ลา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 ตอนน้ำขอลา ลาลาลาไม่มียักษ์หาขโมยเขากิน
เฮ้ย เฮ้ยลิเกขี้ขโมยแล้ว
ลิเก
มือและลาแล้วด้วย
ขี้ขโมยจริงเลย
ก็มึงไง
ชอบตักกับข้าวกลับบ้านด้วย
อ้าว
ทุเรศ กูไม่อยากพูดหรอกลิเกยังไม่ทันกินกันเลยตักกับข้าวกลับบ้านใส่ถุงกันละนาวเลย แม่งกูไม่ชอบเลย
ทำไมแล้วรู้ได้ไง
รู้ดิหัวหน้า
ทำไม
ของผมหายไป2 ถุง ยางวงสีแดงกูอะ แม่งขโมย
ดีนะกูใช้มิชลิน
เอาล้อมัดเลยเหรอ
ใช้ยางรถมัดด้วย ถังใหญ่
อ้าว ไอ้สาระไอ้พวกนั้นลุงบอกชื่อลุงเลย ลุงมีชื่อว่ารามินทน <laughs> นักรบแห่งไทยเหนือ
นี่เอาติดตัวไว้เผื่อต้องใช้
ยังไม่ใช่ ไอ้หนูเป็นไงอึ้งอึ้ง
แล้วลุงมีลูกมีเมียหรือเปล่า
เอ้า จะบ้าไงยุคปูนนี้ไม่มีได้ไงลูกมีแต่พัดภาคจากกันเมียมีแต่ไม่ธรรมดานะเมียก็เก่งชื่อว่านาตยา
รามินทน
เก่ง
ที่นาตยา
เฮ้ย
กูว่าแล้ว
เป็นเรื่องแล้ว
มิทา ทำไมทำแบบนี้ลูก
กูมิทา สายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์
เฮ้ย
แห่งแผ่นดินไทยใต้ กูมาเจอมึงก็ดีได้แก่ มึงขี่ม้าลากแม่กูจนแม่กูต้องตายกลางสนามรบวันนี้กูจะตัดหัวมึงแก้แค้นกับแม่กู
โหเอ้ย ลงให้น้ำไอ้คนชั่วอย่างมึงกินไปถ้ากูรู้สักนิดว่ามันคือสายเลือดโลกอะไร น้ำพี่ไว้หมากินดีกว่า
ปากดีแก
มา
เก็บตัวตายได้ไหม
อย่าฆ่ากัน เนี่ยถ้าใครตายคนนึงเดือดร้อน กูต้องเป็นพระเอกอีก
เฮ้ย เอาสิ เอาสิวะ อย่าช้าเลย
กูไม่ฆ่ามึงง่ายๆหรอกไอ้แก่
ตัดหัวกูเลย
กูจะขี่ม้าลากมึง ให้มึงก็เคยตายอย่างทุกข์ทรมาน เหมือนกับที่มึง ขี่ม้าลากแม่กู
ฮะ
จับมันไว้
รับด้วยเกล้า
ขี่ม้าลากแม่ เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
กูไปขี่ม้าลากแม่มันตอนไหนอะ
กูรู้มึงไม่ได้ทำ
มึงรู้ก็บอกมันสิ
บอกแล้วเรื่องจะไปยังไงต่ออะ
มึงก็บอกมันได้
บอกไม่ได้
กูไม่เคยฆ่าแม่มัน
กูรู้กูดูอยู่ตั้งแต่ภาคแรกแล้วไปกับมันก่อนมึงไม่ตายหรอก
แล้วทำไงอะ ตายที่มันฆ่ากูแน่
ไม่ตาย
ทำไม
เดี๋ยวพอมันจับมึงขี่ม้าลากใช่ไหมเล่า มึงไปกับมันและทีนี้เชือกหลุด
เชือกกูหลุด
มึงพลัดตกไปในน้ำไปเจอพญานาค
ตายแล้ว
พญานาคเขาจะชุบตัวให้มึง
ชุบตัว
มึงขึ้นมาเลย
ขึ้นมา
มึงขึ้นมาที่นี่มึงจะไปตามหาพานทองแล้ว
ไปหาพระทองอีก
ไปหาพานทองที่เขา 300 ยอด
กูรอดแล้ว
ยัง
ยังอีก
ไปหาพานทองมึงเดินทางเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา
ไปกรุงศรีด้วย
มึงจะไปเจอกับพระนางจินดาแล้วทีนี้
พระจินดากูต้องไปทำท่าอะไรนะ
ไปทำท่าพับเป็ด
เออได้
พระนางจินดาเขาจะพามึงเข้าวัง
เข้าวังไปเจออะไรอีก
ไอ้ขุนวรวงศากบฏแล้วทีนี้
กบฏแล้ว
เดือดร้อนถึงขุนพิเรนต้องขี่ม้ามาทำศึก
มึงมีเวลาดูมากเลยไหมละครเนี่ย
ติดมากเลยไม่หยวน และดูหนักจริงๆเลย
ไม่มี เหรอ
กลับบ้านให้เมียทำท่าพับเป็ด
แล้วเป็นไงตอนนี้เมีย
กระดูกเคลื่อนไปแล้ว ชอบ เล่นกันทุกคืนนะกลัว เดี๋ยวว่าคืนนี้เลิกไวจะกลับไปเป็นพระชัย
ไปทำอะไร
<laughs> ทำเมีย มึงนี่ถามซอกแซก อย่าพูดดังเดี๋ยวไอ้นั่นเขารู้
ไอ้ลูกโจรปล้นแผ่นดิน
อย่าไปว่าเขา
ไอ้ชั่ว
อย่าไปด่าเขา
ไม่ใช่พ่อกูนี่
หัวหน้ากู
ไอ้เลว
ด่ามันไปเถอะเดี๋ยวมันตัดค่าตัวเมื่อไหร่มึงจะรู้สึก
มึงไม่ได้ตายดี ไม่ได้ตายกูหรอก
เป็นหัวหน้าคณะที่น่ารัก
ทำไม
ลูกน้องไม่มีเงินอย่างเช่นผมช่วงโควิดครับ ไปขอยืมเงินเขา 300,000
โอ้โห
ไม่น้อยนะ
เยอะดิ
เขาให้ผม
จริงอ่ะ
พอผมรับเงินได้ผมจะเดินออกจากบ้านเชื่อไหมน้ำตาผมไหลเลย
ทำไมอ่ะ
เขาบอกให้ผมจอดรถทิ้งไว้ด้วย
รถมึงคันหนึ่งยังไม่ถึง300,000เลย
เอาไปเถอะรถกูมือหนึ่ง
อีกมือหนึ่งอ่ะ
มือหนึ่งจับประตู
มือหนึ่ง
จับพวงมาลัย
เออ นั่นสองมือแล้วนะ
รถกูดังหมดมีอยู่อย่างเดียวที่ไม่ดังแต่
อะไรอ่ะโอ้โหแต่
เอาไปเถอะ 300,000 กูคุ้ม ฝากเพลงเจ้าข้าเอ๋ยของพระเอกศรรามไว้ด้วยครับ ซิงเกิลใหม่ล่าสุด สนุกสนานไป cover ท่าเต้นกันได้ พระเอก MV ก็หล่อหล่อ
ฆ่ากูซะดีกว่าไอ้มินทา
ไปก่อน
มันจะฆ่ากูแน่
มึงไม่ตายหรอก
ฆ่ากูสิวะ
เอาเชือกมา
ไอ้ยา ปล่อย
เอาละครับ
ปล่อยกู ไอ้มินทา
ราชบุตรจะรู้หรือไม่
ช่วยด้วย